พี่มิกกี้
เอาโบทรอจิ รอจิ
หน้าพี่ออก
เออนั่นไง
เออปลาเลยปลาทิ้งเลย
อะไร
ปลาทิ้งเลย
ไอ้จ้ะไอ้หนูงงนะหนูงงนะ ใครก็ไม่รู้
ราคาเต็มต้อง600
ใส่ชุด 600 เลย
ดูจิ ใจนม
ทำน้องไปทั่วแล้วก่อน เสื้อมันจะยืด
ไอ้จึงจึง
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
เอา
แกล้งน้อง
อุ้ยเดี๋ยวจะหายก่อน
ถ่ายก่อน
เอาใส่ลงมา
ถ่ายก่อนโบ๊ท
อ่ะจึงจึงจึงไอ้
อ่าอะไรเขียวๆเหลือง
ผมก็ไม่มี อุ้ยพี่ออมนี่
เออ
ๆเอ๊ะ
พลอย
เอาออกดีกว่า
เด็กอารมณ์ดี เขาเป็นเด็กอารมณ์ดียังโดนแกล้ง
บินดีกว่าบินดีกว่า
ไอ้จึงจึงจึง
อยากอุ้ม
เออ
ตึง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 
จะอีไอ้จีเอาฟันน่ะฟันน่ะ
คืออะไร
ไม่ค่อยเด็ด